เวลา 9:18 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราทรงเปิดงานวันดินโลกปี 2566 ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึง 10 ธันวาคม 2566 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานแนวพระราชดำริด้านการจัดการทรัพยากรดินเพื่อการเกษตร ผ่านโครงการต่างๆที่เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ โอกาสนี้พระราชทานเหรียญ King Bhumibol World Soil Day Award แก่หน่วยงานที่มีความรู้ความเข้าใจดำเนินการรักษาทรัพยากรดินให้กับประชาชน ตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมนำไปสู่ความมั่นคงทางอาหาร และขจัดความอดอยากหิวโหยโดยปีนี้ได้แก่สมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดงาน โดยทรงกล่าวถึงดินและน้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญในกระบวนการผลิตอาหาร และเป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบนิเวศ ทุกภาคส่วนจึงควรร่วมหาวิธีจัดการดินและน้ำที่เหมาะสม ใช้ทั้งหลักวิชาและภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สำคัญต้องให้ความรู้แก่ชุมชน เยาวชน ตลอดจนเกษตรกร ให้ตระหนักถึงคุณค่าของดินและน้ำ รู้จักใช้ประโยชน์จากดินและน้ำ ด้วยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อจะได้อาศัยดินและน้ำเกื้อกูลชีวิตต่อไปได้ สภาวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติประกาศสดุดีพระเกียรติคุณแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยกย่องให้ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมเมื่อปี 2555 ต่อมาองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติและองค์การสหประชาชาติประกาศรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก โดยปีนี้สมาชิกสมัชชาความร่วมมือทรัพยากรดินโลกกำหนดเฉลิมฉลองวันดินโลกพร้อมกันในหัวข้อ Soil and Water a Source of Life ดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิตเพื่อสร้างการรับรู้และตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน โดยจัดนิทรรศการต่างๆเช่นความเป็นมาของวันดินโลกวันสำคัญที่นักปฐพีวิทยาทั่วโลกกว่า 60,000 คนจะร่วมสดุดีพระเกียรติคุณและพระอัจฉริยภาพด้านการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรดินของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรการแสดงผลงานของผู้ได้รับรางวัล King Bhumibol World Soil Day Award นิทรรศการภูมิธาราอุดมใต้ร่มพระบารมีแสดงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านการจัดการดิน โอกาสนี้ทรงลงพระนามาภิไธยบนแผ่นศิลปะดิน เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ระลึก ในงานยังมีนิทรรศการจากหน่วยงาน สถาบันการศึกษาและบริษัทต่างๆ เช่นนิทรรศการจากพระราชดำริสู่การปฏิบัติ แสดงพระราชดำริด้านการจัดการดินและน้ำของศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 ศูนย์ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ด้านพัฒนาที่ดิน การจัดการทรัพยากรที่ดิน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน การตรวจสอบดิน นวัตกรรมพด15 แบคทีเรียสังเคราะห์แสง ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโต เพิ่มผลผลิตพืชและระบบ ให้บริการคลังข้อมูลดินและที่ดิน ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์บนกระถางรักโลก ที่จะสลายได้เองตามธรรมชาติ ส่วนแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นนิทรรศการมีชีวิต แสดงการบริหารจัดการดิน น้ำ และพืชเพื่อการเกษตร ในที่ดินขนาดเล็ก ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แปลงสาธิตการทำเกษตรอินทรีย์ ใช้เทคโนโลยีชีวภาพ ปลูกข้าวพันธุ์กข43 การจำหน่ายสินค้าของสมาชิก และผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร